หัวหมูก่ำลังนึ่ง เนี่ย นึ่งหื้อสุก นึ่งหื้อเปื่อย เนี่ย ก่ำลังนึ่ง คั่วพริก ทำน้ำจิ้ม หัวหมูนึ่ง เดี๋ยวเอาไปต๋ำไปโขลกก่อน ทำน้ำจิ้มพริกดำ คั่วพริกแห้งๆ แล้วก็ไปต๋ำ ต๋ำน้ำพริก ทำน้ำพริกดำ หัวหมูนึ่ง เดี๋ยวจะต๋ำละ ต๋ำก่อน มีพริกน้ำจิ้มมันจะมีพริกป่น แล้วก็น้ำปลา น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็มะนาวบีบ เงยหน้าขึ้นแล้ว ทำน้ำจิ้ม น้ำปลานิดหน่อย บีบมะนาว หมูสุกแล้ว
เสียดายว่ะ
เอาออกนะ เอามาตรงนี้เลย อ่ะ วางตรงนี้ได้ ได้ น่าเสียปะ
แม่บ่ลงขี้บ่ขามแตกอะ
ใช้มันมีนิดเดียว มา นี่เข่งแล้ว เดี๋ยวเราใส่
โอ้โห ส่วง
นี่ไก่ต้มไม้มันเริ่มเขียวนะ
นี่เข่งมันได้แล้ว เดี๋ยวเราใส่